วันที่ผมจะตอบแทนคุณ ผู้สูงอายุของตำบลพยอมของเรา ในฐานะที่ผมได้เป็น ผู้นำในชุมชนตำบลพยอมของเรา ในระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็อยากให้ บรรยากาศอย่างนี้เกิดขึ้นทุกๆปีในวันที่ 19 เมษายนนะครับไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าวันนี้เป็นวันเกิดของผมแต่วันนี้เป็นวันครอบครัวของผมและเป็นวันครอบครัวของผู้สูงอายุของตำบลพยอมก็แล้วกัน วันใดวันหนึ่งที่ผมมีโอกาส ที่จะได้เข้ามาพัฒนาอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้ไม่ใช่การเมืองเราพูดไปถึงไม่ได้มาอีกครั้งหนึ่งก็จริงแต่ผมจะทำให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ผมพูดเสมอว่าการที่เราจะมีความสุขนั้น มันไม่เท่ากับการที่เราทำให้คนอื่นเขามีความสุขกับเราด้วย เท่ากับมีความสุขเป็น2เท่า ช่วงนี้ก็เป็นการคั่นเวลาและก็ขอเป็นการต้อนรับพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาร่วมรับประทานอาหารบ้านผมนะครับซึ่งในระหว่างนี้ท่านนายกสมทรงพันธ์เจริญวรกุลนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านกำลังเดินทางมาจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้คาดคิดนะครับแต่ท่านเลขาท่านนายกนะครับพี่ต้อยได้โทรมาว่าท่านนายกอยากจะมาเยี่ยม บ้านผม นะครับซึ่งตอนที่ผมดำรงตำแหน่งนั้นท่านไม่เคยมาเลยนะ <laughs> ผมถ้าใครรู้จักผมก็จะบอกว่าผมแบบเป็นคนเรียบง่าย นะครับแล้วเราก็อยากให้ความสนิทชิดเชื้อของเราเนี่ย ให้สนิทชิดเชื้อกันยิ่งยิ่งขึ้น นะครับอย่างเช่นการที่เราไปร่วมทอดกฐินทอดผ้าป่า กันเป็นการทำบุญนะผมเชื่อมั่นเลยครับว่าคนเราถ้าเกินเลข6ไปแล้วเนี่ย มันก็คือการเกษียณอายุแล้ว แต่นี้เราจะเป็นผู้สวหรือผู้เกษียณอายุที่ยังมีความสุข เราก็ต้องมาร่วมกันทำกิจกรรม อะไรก็ได้ที่มาร่วมกันแล้วให้มีความสุข แต่ศาสนาพุทธของเรานั้นเป็นศาสนาที่ สอนให้คนทุกคนเป็นคนดีและทุกศาสนาก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีเหมือนกัน นะครับไม่มีศาสนาไหนด้อยไปกว่ากัน แต่เพียงแต่ว่าเราเกิดในประเทศไทยแล้วคนในประเทศไทยนั้นนับถือศาสนาพุทธเกิน 90% นะครับ ผมดีใจนะครับที่ตำบลพยอมของเรานั้นมีผู้สูงอายุที่ทรงคุณค่า เราไปทอดกฐินพระป่าเนี่ยเราได้รับคำชมที่ผ่านมาเนี่ยต้องขอขอบใจคุณครูนี อีกคนครูเลยนะ ครูพิษ ที่ได้มาเป็นครูสอนในการรำในการบาสโลปในการเป็นโยคะและทำให้ผู้สูงอายุของตำบลพยอมนั้นมีคุณค่าและทำชื่อเสียงให้ตำบลพยอมของเราอำเภอบางน้อยของเราทั้งที่ครูพิษนั้น เป็นคน ตำบลเชียงรากน้อย อยู่บางปะอิน นะครับพอครูนีดังตอนนี้นายกสุโชติจะมาขอตัวไปแล้วบอกโน ไม่แล้วครับผู้เล่น นะครับแต่ครูพิษมาทำงานพยอมจนไม่มีเวลาให้นะเพราะไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นคุณค่าแต่ตอนนั้นเขาไม่เห็นเราจริงๆแต่พอเรามาทางตรงนี้แล้ว ตรงไหนที่ทำให้เรามีชื่อเสียงเราก็อย่าลืมบุญคุณอันนี้พูดตรงๆนะครับ ผมก็พูดเสมอแล้วก็ผมก็ได้ฟังคำพูดของหลายๆคนแล้วก็เอามาเป็นแนวคิดนะครับอย่างเช่น เมื่อเราเกษียณแล้ว การที่เรามีเงินมีทองเนี่ยไม่เท่ากับการที่เรามีเวลาเป็นของตัวเอง ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะ ตระกูลแสงเงินอ่อน ตระกูลก่อมสกุล เป็นสกุลที่แทบจะเป็นต้นๆของตำบลพยอมของเรา นะครับพี่น้องของผมมีทั้งหมด13คน นะฮะตามในรูปภาพ ผมก็ยังลึกถึงเพราะว่าที่บ้านผมเป็นโรงหนังอีกตระกูลหนึ่งก็ตระกูลอ่ำเกตท่านรองสรรเสริญอ่ำเกตอันนี้ก็เป็นตระกูลเก่า
อาจารย์สบายดีนะคะ
สบายดีครับผมครับ
ตระกูลฝึกใจฝึกวาจาอันนี้ตระกูลเก่าหมดนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะครับเราต้องปรับตัวเข้ากับ บริบทของท้องถิ่นพยอมให้ได้ ปัจจุบันนี้พยอมเรานี่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก นะครับแต่ผมเชื่อมั่นพี่ๆของผมทุกคน เปลี่ยนแปลงได้ทันและก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ด้วย และก็ประทับใจเมื่อไม่กี่วันนี้ที่ไปทอดผ้าป่านะฮะที่ร้อยเอ็ดโดยครูนีเป็นผู้จัดไป ทอดผ้าป่า และเราก็ไปสนุกสนานกันพอสมควร นะครับผมก็ไปมาแล้วก็ใครบอกว่าอีสานแห้งแล้งไม่ใช่เลยน่าอยู่จังเลย นะฮะแต่60แล้วไม่ไปแล้วตายที่นี่นะครับพูดเสมอว่า เขาจะบอกว่า ถ้าเราได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของไปกองที่ไหน จะได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร จงตั้งใจทำงานแค่นั้นพอ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาร่วมกันมีความสุขร่วมกันถือว่า เป็นวันผู้สูงอายุ ให้กับพี่ๆตำบลพยอมของเรานะครับที่เราได้ร่วม กลุ่มกันจัดเป็นชมรมผู้สูงอายุ และเราก็มีศักยภาพในการที่เราจะไปโชว์ตามงานต่างๆเช่นงานบวชงานแต่งนะครับแห่ขันหมาก งานบุญแห่เทียนพรรษา นะครับที่สำคัญดูรู้สึกกับงานบวชเนี่ย อาลาอารามจริงๆนะครับ ก็ขอฝากครูนีด้วยเพราะว่าก็ให้ทุกคนเนี่ยนะครับแสดงความเคารพครูนีด้วยเพราะถือว่าเป็นครูนะครับบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วท่านนายกต้องกำลังเดินทางมาใช่ไหมครับ
สมทรง คำเจริญวรกุล ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดินทางมาร่วมงานกับเราแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านนายกสมทรงครับ
นู่นคุณย่าครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับท่านนายกอบจ.นะครับหรือเราเรียก ซอนะครับ ในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไม่ว่าจะมีงานบวชงานแต่งงานอะไรแล้วแต่ ถ้าไม่เห็นท่านแสดงว่า พื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผมนี่ดนตรีไปเล่น ทั่วทุก อำเภอก็เจอท่านทุกงานนะครับ
นี่ผม พี่น้องทั้งหมด13 คน ครับ
แล้วพ่อแม่
สมัยการพ่อแม่
โอ้ย
ตอนนั้นเราไปลงหนังกันพี่
ไหนไหนนายกคนไหน
นี่ผมคนนี้
โอ้ยยอดเลยเก็บลูกไว้ แล้วเจ๊ไหนเจ๊
เจ๊นี่ เล็กพี่สาว
ตอนนี้ เราเป็นสาว
มี75แล้วอ่ะ พี่สาว75คนนี้73อยู่อเมริกา
เหรอ
คนนี้เสียไปไหน
อ๋อ
แกเป็นไม่ค่อยแข็งแรงเป็นไส้ติ่งเป็นเบาหวานไปผ่าที่เปาโลแล้วก็ไปดีๆ
เออ
แต่แค่ไป
เหรอ
ผมพูดที่11
นี่น้องคนเล็กคนนู้น
ครับอันนี้อีทคนเล็กเลยแล้วน้องชายคนนู้น
ไอ้น้องมาไอ้น้องมา
วันนี้ท่าน นายกมีของที่ระลึกมามอบให้กับท่าน นายกแก่งผู้ใหญ่แมม เพื่อความเป็นสิริมงคล ขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกอีกครั้งหนึ่งครับ
ตำบลพยอมที่เคารพรักทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะ ในกำนันธนเชษฐ์ กำนันเชษฐ์ ตำบลพยอมแนะนำคุณอะไรคะ เกศสุขเนาะ ยังจำไม่ได้ นะและ รองมงคลกล่อมสกุล รอง สรรเสริญกล่อมสกุลเช่นกัน ฮะอำเกตไอ้อำเกตนั่นอยู่ทางวัดอู่ข้าวนะ เรารู้จักแล้วก่อนที่คลองเจ็ดฝั่งโน้นนะคะค่ะ แล้วก็ <laughs> ท่าน สมาชิกทุกท่านและท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ และอาจจะเป็นท่านวัด ท่านแพทย์ พวกเรา สาวน้อยที่น่ารักทุกท่านนะคะ วัยรุ่น โรงเรียนผู้สูงอายุนะฮะ และเจ๊ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของนายก ลือชัยแสงเงินอ่อนเมื่อกี้เรานึกไม่ออกนึกแต่นายกแก่นอย่างเดียวนึกชื่อจริงไม่ได้ ผู้ใหญ่แม่น ของเราและครอบครัวแสงเงินอ่อนนะคะ ค่ะ ซึ่งเราเลยจันและท่าน อดีตนายกลือชัยแสงเงินอ่อนนั้นและครอบครัวแสงเงินอ่อน จะเป็นเจ๊เป็นผู้ใหญ่และทุกท่านที่เป็นที่เคารพนับถือกันโดยเฉพาะกำนันเชษฐ์นั้นนะฮะก็เป็นหลานของพี่ชะลอ
ใช่ใช่ชะลอ
อุทัย หรือพี่เขาชื่ออุทัย
ชะลออุทัยครับ
นามคุณอุทัยเนาะใช่ ฮะก็เราเคารพรักเราถือกันมากจริงแล้วเราก็รู้จักคุณแม่ ของ กำนันและสนิทกันมากก็ไม่รู้ว่ามีลูกชายนะคะวันหนึ่งกำนันเข้าไปบ้านซอได้กำนันใหม่ๆซอก็เอ๊ะใครมานะฮะ ก็บอกผมกำนันครับ อ้าวเรามาทบทวนกันนะคะซึ่ง ตอนเลือกกำนันกันอะไรกันซอก็ยังไม่ค่อยรู้ข่าวเพราะซอออกจากบ้านแต่เช้ากลับดึก และไม่รู้แล้วกำนันก็เล่าเรื่องเป็นไปเป็นมาให้ซอฟัง ก็เลยเข้าใจกันว่าเอ้ยเธอไม่ใช่ใครเลยก็หลานพี่ชะลออุทัยพี่ชะลออุทัยนั้นเคารพรักนับถือรักนับถือเหมือนน้องมากๆจริงๆแล้วรักตัวฉันด้วยแต่น้องสมทรงทุกคำนะคะแล้วก็คุยกันตลอด ไปไหนมาไหน นะบางครั้งมีอยู่ครั้งเสียงไม่ค่อยมีอยู่พักหนึ่งตอนหลังแกก็ดีขึ้นมา ก็เสียงไม่มีก็คุยกันทางโทรศัพท์จะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักเพราะซ้อต้องออก เช้ากับดึกนะคะวันนี้มาเนี่ยทางนู้นตลาดเจ้าพรมท้ามาพรมนะคะตลาดเจ้าพรมโทรตาม ซ้อจะไปนู่นก่อนแล้วมานี่ ทางนู้นบอกให้มานี่ก่อน ที่นู่นทุ่มครึ่ง2 ทุ่มเมื่อกี้มีคนตามบอกคือใกล้ๆ2 ทุ่มแล้วกัน <laughs> เพราะประธานกรรมการที่ท้าวมหาพรหมตลาดเจ้าผมนะคะ ค่ะได้จัดงาน ก็ไป หลายๆที่มาจะแวะเลยแล้วมานี่ได้อยู่นานๆจะได้ร้องเพลงแข่งกับนายกลือชัยแสงเงินอ่อน <laughs> ค่ะเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายกลือชัยแสงเงินอ่อนนะคะและครอบครัวโดยฉันก็ยินดีและก็ดีใจจริงแล้วคุณวัชรีหรือต้อยได้บอก ถ้าไม่บอกแล้วจะไม่รู้ทุกปีเราไม่รู้เรื่องไม่เคยรู้ปีนี้ คุณต้อยได้บอกก็เลย เตรียมพร้อมตั้งแต่เช้าว่าเดี๋ยวเราจะต้อง รีบมานะคะหรือมาอยู่นานหน่อย แต่ทางนู้นไม่ยอมให้มาได้ก่อนเพื่อคนยังไม่มาถ้าทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีวันนี้ช่วงเช้า ที่อบจ.ได้บอกวันนี้วันดีมาก วันดีจริงๆรัตดาภาคทรัพย์ศรีบอกนะคะเลขาหน้าห้องสอเขาพูดเรื่อยเลยทั้งวันวันนี้เป็นวันดีวันพระใหญ่วัน เขาพูด อย่างดียิ่งก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่วันดีฤกษ์ดีมงคลดี และวันสิริมงคลมหามงคลวันคล้ายวันเกิดของ นายกลือชัยแสงเงินอ่อนนะคะซึ่งเป็นตัวแทนครอบครัวแสงเงินอ่อนและครอบครัวนะคะตัวแทนพวกเราด้วยซึ่งเป็นวันที่สิริมงคลมหามงคลเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าใครพระเกิดขอให้ท่านนายกลือชัยแสงเงินอ่อนนั้นจงสุขสันต์ วันเกิด ให้มีสุขภาพพนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขกายสบายใจนะคะมีครอบครัวที่อบอุ่นที่อุดมสมบูรณ์มีสิ่งที่สมหวังตลอดไปขออาราธนาอ้างอิงอัญเชิญคือว่าศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่แห่งนี้ณ บ้านแสงเงินอ่อนนะคะและในตำบลพยอมในเมืองน้อยในจังหวัดนครศรีอยุธยาเราในสากลโลกประสิทธิ์ประสาทประทานพรให้ท่านนายกลือชัยแสงเงินอ่อนและครอบครัวจึงมีความสุขความเจริญนะคะมีที่จะได้กล่าวว่ามีความสุขกายสบายใจมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีสิ่งที่ดีตลอดไปฤกษ์ดีวันดีมงคลดีวันสิริมงคลมหาคนแข็งแรงร่ำรวยเฮงเฮงยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น